นักเรียนขอโทษนะคะ สุขบัญญัติ 10 ประการนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติ มันมีด้วยกัน 10 ประการ อ้าว แหมเพลินหน่อย เพลินไปหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผล ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษานะคะ ครูจะสอนสุขศึกษานะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เรียนเปิดหน้า 32 นะคะ คุณครู เพลิดเพลินนะคะกับการสอนเอาล่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติ ฝากนักเรียนอ่านหัวข้อให้ออกนะคะ เรียนอาจจะบอกคุณครูครับมันยาก ใช่ค่ะนักเรียนมันยาก เพราะฉะนั้นยังไม่สะกดกันนะคะ อ่านไปเลยสุขบัญญัติแห่งชาติ เดี๋ยวเจอครูที่โรงเรียนคุณครูจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สออุขอสุขบออะยอบัน ยออะตอหยัด แล้วมีสระอีอีกค่ะ หอแองอแห่งไม่เอกแห่งชาติชออาตอชาติแล้วมีสระอีอีก เพราะฉะนั้นมันจำยากมากนักเรียนอ่านไปแล้วกันนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ สุขบัญญัติคืออะไร สุขบัญญัติคือข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชนและประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติ แต่ประชาชนทั่วไปเขาปฏิบัติไม่ปฏิบัติครูไม่ไปวุ่นวายนะคะครูขอวุ่นวายอยู่กับลูกศิษย์ครูพอนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติมีด้วยกัน 10 ข้อ ข้อที่ 1 บอกว่าอะไร ดูแลร่างกายของใช้ให้สะอาด ดูตามภาพเลยค่ะ ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะคะ ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย พวกนี้ไปสอดคล้องกับโควิดทั้งหมดเลยนะคะนะ ต่อไปค่ะ กินอาหารสุกสะอาด ไม่มีสารอันตรายเจือปนและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสชาติจืดสะไอ้กินอาหารสุกสะอาดเนี่ย ไม่มีสารอันตรายเจือปนเนี่ยครูขอบอกเลยว่ามันยาก เพราะว่าเราดูด้วยสายตาเนี่ยมันดูไม่ออก แต่คำว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสีฉูดฉาดเนี่ยนักเรียนหลีกเลี่ยงได้เพราะมันเห็นด้วยตาเปล่านะคะ อาหารสีเข้มๆจัดๆนะแสดงว่าใส่สีผสมอาหารนะ ถ้าอาหารจากสีธรรมชาติก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆจากใบเตย สีม่วงอ่อนๆจากอัญชัน ก็ต้องไปดูอีกว่าเขาใช้วัตถุดิบอะไร ซึ่งนักเรียนก็จะยากนะคะในการแยกแยะเพราะนักเรียนยังเด็กอยู่ ดีที่สุดกินอาหารสีอ่อนๆกันแล้วกันนะคะ ส่วนข้อที่5เนี่ยคุณครูเชื่อว่าไม่มีนักเรียนคนไหนทำนะคะ คือยังไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรานะ คงไม่มีผู้ปกครองคนไหนปล่อยลูกสูบบุหรี่ดื่มสุรา หรือเสพยาเสพติดแล้วนะ แต่ว่าได้กลิ่น ได้กลิ่นควันเราก็หลีกหนีไปอยู่ในที่ที่เขาไม่ที่ไม่มีผู้สูบบุหรี่นะเห็นเขากินเหล้ากันเราก็ไปหลีกไปไกลๆตรงที่เขากินเหล้ากันอยู่ ยิ่งเรารู้ว่าใครเสพสารเสพติดเราอย่าไปเฉียดใกล้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจับบ้าคลั่งยาแล้วจับเราเป็นตัวประกันนะคะเอาข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนเหมือนกันนะคะเพราะเวลาที่พ่อแม่ผู้ปกครองใช้อะไรแล้วนักเรียนไม่ทำเลยครูว่าความสัมพันธ์มันก็จะเปลี่ยนไปนะพ่อแม่จะใส่หน้ายักษ์นะถือตะบองตีนักเรียนหรือเปล่าครูไม่รู้นะข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัย อันนี้ก็คือ การข้ามถนนการเล่นอะไรทั้งหมดนักเรียนนะ การเล่นเนี่ยสำคัญมากเลยนะทั้งเล่นที่โรงเรียนและที่บ้านเนี่ยต้องเล่นให้มันเขาเรียกว่าอะไร เล่นที่มันไม่อันตรายอ่ะบางคนชอบเล่นเขาเรียกเล่นพิสดารเล่นแผลงๆนะบอกเลยนะถ้าเล่นพิสดารเล่นแผลงๆที่โรงเรียนมีอยู่คำเดียวค่ะสะกดง่ายๆค่ะ ตออี ตออี ตี ต้องโดนตีแน่ก่อนโดนตีก็ต้องโดนดออุดุก่อนถ้าดุแล้วไม่ฟังตี บอกเลยอ้าวไม่ต้องมีเงื่อนไขอื่นนะคะ ถ้าลูกหลานใครดุไม่ได้ตีไม่ได้ขอให้ผู้ปกครองโทรมาบอกคุณครูสุนารีเลยนะคะลูกฉันห้ามตีนะคะคุณครูลูกฉันห้ามดุด้วย ครูก็จะมองข้ามไปไม่ตีไม่ดุแต่ลูกท่านจะเป็นขโมยภัยนะคะหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะคะเอาล่ะข้อที่ 9จะจบแล้วนะคะทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเป็นเด็กดีอะค่ะเมื่อเป็นเด็กดีเด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดี เด็กดีไม่ดื้อก็ไม่โดนครูดุก็ไม่โดนครูตีร่างกายก็ร่าเริงแจ่มใส ครูก็ไม่ดุครูก็ไม่ตีเวลาอ่านหนังสือไม่ได้ครูไม่เคยตีเด็กนะคะ แต่ครูจะให้พยายามก่อนนะให้พยายามก่อนถ้าใครเรียนกับคุณครูแล้วโดนครูตีเพราะอ่านหนังสือไม่ออกอะไม่ใช่ครูสุนารีแล้วนะคะครูไม่เคยตีเด็กตอนอ่านหนังสือไม่ออกนะ แต่ถ้าทำทะลึ่งตึงตังเล่นไม่รู้เรื่องสอนไม่เชื่อฟังด่าเพื่อนด่าครูแบบนี้ไม่เก็บไว้นะคะ โดนอ้าวสุดท้ายเลยสำนึกต่อส่วนรวมอยากจะฝากนักเรียนว่าการทิ้งขยะนะถังขยะมีหน้าห้องเรียน ตรงจุดของป.1 ก็มี ทิ้งขยะให้ลงถังเดินผ่านไปตรงไหนใกล้ถังขยะไหนก็ทิ้งได้หมดขอให้ทิ้งให้ลงถังนะคะการทิ้งขยะทิ้งง่ายค่ะแค่โยนแต่ที่ที่จะอยู่ของมันคือถังขยะนะคะก็ฝากนักเรียนไว้แต่คุณครูเชื่อว่าเดี๋ยวนักเรียนได้เรียนป.1 กับครูที่โรงเรียนนะคะสิ่งเหล่านี้จะถูกปลูกฝังไปทุกวันนะคะเพราะว่าครูจะเน้นย้ำสุขบัญญัติ10ประการนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวหัวข้อที่ครูต้องเช็คให้คะแนนวิชา วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ แล้วก็วิชาการงานมันบูรณาการกันนะคะ แล้วก็เช็คในเขาเรียกว่าประวัตินักเรียนที่เป็นปภสีชมพูอีก ก็เชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ทำมันได้ดีนะ ทุกอย่างนะ คุณครูจะลากผ่านแล้วนะคะ ลากผ่านคืออะไร สุขบัญญัติ10ประการกูอธิบายแล้วนี่อาบน้ำวันละ2ครั้ง นักเรียนครูเชื่อว่าป่านนี้นักเรียนจะต้องอาบน้ำเป็นแล้วนะคะสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้ง อันนี้จำไปไว้สอบนะคะ ดูแลของใช้โดยเฉพาะในยุคโควิดนี่ ผ้าเช็ดหน้าแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ขวดน้ำ ห้ามปนกันเด็ดขาด ใครปนกันโดนนะคะ เดี๋ยวครูจะซื้อให้ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้านะคะ รองบมาก่อนนะคะ รองบ ของหลวงมาก่อน 195 จะซื้อให้นะคะ สีก็ห้ามใช้ปนกัน ดินสอสีดินสอก็ห้าม อุปกรณ์การเรียนทุกอย่าง เครื่องใช้ส่วนตัวทุกอย่างห้ามใช้ปนกัน เดี๋ยวครูจะซื้อให้นะคะ ซื้อแล้วจะเขียนเลขที่เขียนชื่อให้ ใครไปยืมเพื่อน1ผัวนะคะ ห้ามยืมนะคะ เชื้อโควิดสัมผัส เอาล่ะ ก็เชื่อว่า นักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามทุกอย่างสุขบัญญัติเชื่อมโยงนะคะ สถานการณ์โควิด-19 ยิ่งไม่ยืมของใครไม่ปะปนกับใครยิ่งดี อย่างตัวคุณครูเนี่ยคุณครูฉีดวัคซีนแล้ว 3 เข็มนะคะ ชิโนแวค 2 เข็ม เอสตราเซเนกา 1 เข็มนะคะ ครูก็มีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งของคุณครู แต่นักเรียนก็มีภูมิคุ้มกัน คือต้องดูแลตัวเองรักษาระยะห่างแล้วไม่ใช้ของใช้ร่วมกับเพื่อน ส่วนบิดามารดาผู้ปกครองนักเรียนที่บ้านจากการสำรวจครั้งล่าสุดส่วนใหญ่ก็จะฉีดหมดแล้วทุกคน แต่เดิมเขาสนใจจะให้นักเรียนฉีดวัคซีน แต่ปัจจุบันนี้รัฐบาลเปลี่ยนแนวทางใหม่ เป็นให้คุณครูฉีดวัคซีนครบ 100% นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองฉีดวัคซีน แล้วนักเรียนก็สามารถมาเรียนได้ อยู่ภายใต้การดูแลสถานการณ์ของที่โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนก็มีมาตรการซึ่งต้องโดนหน่วยเหนือนะคะ หรือคือสำนักงานเขตแล้วก็กองควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูแลอีกต่อหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าจะต้องผ่านการตรวจนะคะ ตามหลักเกณฑ์ก่อน มีความพร้อมก่อน โรงเรียนสะอาดก่อน สถานที่พร้อม พื้นที่พร้อม และมีเครื่องมือตรวจ ATK พร้อมนะ แล้วก็ต้องพร้อมอีกหลายๆอย่างนะคะ เราจึงเปิดสิ้นเดือน แต่สำหรับคุณครูครูคิดว่าการเปิดวันที่1ธันวาคมเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าน้ำค่อยๆลดลงและทุกพื้นที่จะกลับมาสู่ภาวะปกติ ก็เชื่อว่านักเรียนจะเดินทางมาเรียนได้สะดวกขึ้น แล้วก็ผู้ปกครองก็จะไม่ยากลำบากในการส่งนักเรียนนะคะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอ ขอจบวิชาสุขศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้ไม่สั่งการบ้านนะคะ การบ้านไม่จำเป็นต้องมีทุกคาบ ไม่จำเป็นต้องมีทุกวิชาขึ้นอยู่กับเนื้อหาแต่วันนี้สุขศึกษาเป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวเอง นักเรียนไม่ต้องมาปฏิบัติให้ครูเห็น เดี๋ยวคุณครูจะเห็นตอนนักเรียนไปโรงเรียน สิ่งใดครูสอนแล้วถือว่าสอนแล้ว เพราะนั้นเมื่อสอนแล้วนักเรียนเอาไปใช้ด้วย เอาไปใช้คืออะไร เอาไปปฏิบัติให้ติดเป็นนิสัย และเดี๋ยวครูจะให้คะแนน เวลาครูจะให้คะแนนครูจะบอกนักเรียนว่าอาทิตย์นี้ครูจะดูเรื่องอะไร นักเรียนก็จะรู้ตัวว่าจะทำอะไร เช่นครูบอกเดี๋ยวคุณครูจะตรวจเล็บนะ คุณครูจะตรวจผมนะไหนๆพูดเรื่องการตรวจผม อีกประมาณ2สัปดาห์โรงเรียนจะเปิด ฝากผู้ปกครองนักเรียนหญิงทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองกระติบ ผู้ปกครองน้ำเพชร ผู้ปกครองมุก ผู้ปกครองแพท หมดหรือยังเนี่ยผู้หญิงห้องเรา มีแค่นี้นะคะ 4สาวนะคะ ดูแลเรื่องเหาให้คุณครูสุนารีหน่อยนะคะ เหานะคะ หอเอาเหานะคะ ช่วยกำจัดให้หมดก่อนเปิดเทอมนะคะ นะ ถ้าท่านไม่กำจัดมาถึงเรียนครูจับตัดผมสั้นนะคะ เพราะนี่เป็นมตินะคะ คือถ้าท่านไม่ดูแลบุตรหลานลูกท่านไว้ผมยาว สวยงามก็ไม่ว่าค่ะ แต่ต้องปราศจากเหานะคะ เพราะเหาติดต่อเพื่อนนะคะ ติดต่อเพื่อนก็น่ากลัว แต่ติดต่อครูนี่ครูกลัวยิ่งกว่านะคะ เพราะคุณครูอายุเยอะแล้วนะ ครูมามีไข่เหาพาวบนหัวแล้วมีเหาเดินคงจะไม่งามนะ ผู้คนคงจะเอาไปบอกครูสุนารีมีเหาต้มเต็มหัวเลย น่าเกลียดที่สุดเลย เพราะฉะนั้นตัดตอนนะคะ ตัดห่วงโซ่ฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานท่านนะ ถ้ายังอยากไว้ผมยาวก็ไม่ว่าจะไปซื้อยาเหามานะคะ หรือจะรักษาด้วยวิธีสระผมทุกวันสางทุกวันจนเหามันหายอะไรก็ได้ไม่ว่า ขอความร่วมมือหน่อยนะคะ เปิดเทอมมาวันแรกครูขอตรวจเหาก่อนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ